สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่เกม One Piece Fighting Path กันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม Pramj9 Gaming เช่นเคยนะครับโอเคครับก็ยินดีต้อนรับสู่เกม One Piece กันด้วยนะครับผมก็เป็นเกม One Piece อีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะผมก็ เป็นเกม One Piece แนวต่อสู้เนาะ แนวต่อสู้แล้วก็มีลงแรงแล้วก็มีเล่นตามเนื้อเรื่องกันด้วยนะครับผมสำหรับเกม One Piece Fighting Path ตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวแรกก็เล่นมานานแล้วนะผมแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเนาะ เดี๋ยวช่วงนี้จะมาทำคลิปหน่อยแล้วกันไม่ว่าจะเป็นไต่แรงนะผมรีวิวตัวละครอะไรต่างๆนะผมหรือว่าเล่น อ่าตามเนื้อเรื่องนะ โอเคครับก็สำหรับ วันนี้ก็เราจะมาเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆกันแล้วกัน เดี๋ยวขอล็อกอินก่อน อ่ารับของรางวัลสักนิด รับของรางวัลสักนิดสักหน่อยนะผม ก็สำหรับใครที่จะหาดาวน์โหลดก็มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผมแต่ว่าแค่ต้อง ย้ายนะผมย้าย store นะผมไปประเทศนะผมจีนแผ่นใหญ่นั่นเองครับผมถึงจะสามารถดาวน์โหลดได้เนาะ เผื่อใครที่จะไปดาวน์โหลดนะครับผมก็ไปก็ได้ มีใน YouTube นะผมในการสอนดาวน์โหลดต่างๆนะผมโอเคสำหรับคนที่จะไปดาวน์โหลดเนาะ อ่าเดี๋ยวขอรอล็อกอินสักวันสักนิดหนึ่ง ขอล็อกอินสักนิดหนึ่งนะผมก็ช่วงนี้เกมค่อนข้างที่จะแจกก็เยอะอยู่นะถ้าใครที่มาเล่นใหม่ๆนะ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่แจกนะผม ปุ่มเดินปุ่มอะไรเนี่ยผมก็ได้มาจากแจกนะผมปกติมันจะเป็นสีปกติเลยนะผมแต่ว่าตอนนี้เราเป็นสีม่วงแล้วนะผม อ่าโอเคเดี๋ยวอัพเรือกัน อ่ามันก็จะมีกิจกรรมนะผมอ่าภารกิจอะไรต่างๆให้ทำเยอะแยะเลยนะผมสำหรับเกมตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเกมประจนภัยนะผมมีอ่าแคนด้วยนะ มีกิลนะผมให้อยู่ด้วยอ่านี่ อ่ามีอะไรให้ทำเยอะแยะนะผมอันนี้เป็นอ่าเล่นนะผมตามเนื้อเรื่องเนาะ ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายบทแล้ว นี่เลยก็จะมีภารกิจให้ทำอยู่แล้วนะผม อันนี้ของขวัญนะผมเป็นการอ่า มันก็เป็นคล้ายๆแบบล็อกอินประจำวันนะผมเอาง่ายๆนะผม ในส่วนตรงนี้นะ เราสามารถกดข้ามได้นะผมถ้าแบบไม่มีเวลาเล่นจริงๆนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นกิจกรรมล็อกอินประจำวันนะผมก็มันมีภารกิจให้เราทำต่างๆนะผมไม่ว่าจะเป็นลง arena นะผมลงแดนลงดันนะผมลง rank นั่นเองนะผมหรือว่าทำภารกิจต่างๆนะผม ก็ตามนี้เลย อ่า ส่วนตัวละครเนี่ยเราต้องทำการสุ่มเอานะครับผม
女の嘘は
มี
許すのが男だ。
โอกาสสุ่มออกตัวเก่าๆก็เยอะนะผมก็ส่วนหนวดดำเนี่ยผมได้จากอีเวนท์ที่แล้วเนาะก็เอาหนวดดำมานะผม แต่ว่ากิจกรรมตอนนี้เป็นกัปตันคิดนะผม ยุทธัตกัปตันคิดนั่นเอง นี่เลย ก็เราสามารถนะผมใช้ผลทองเนี่ยซื้อกุญแจมาเปิดได้นะ แต่ว่าผมไม่เอานะกัปตันคิดขอผ่านแล้วกัน อยากได้ตัวอื่นมากกว่านะผม อ่า เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูแล้วกันสักห้ากุญแจนะผม อ่า นี่ประมาณนี้นะผม เราต้องเก็บเศษนะผมกัปตันคิดเนี่ยให้ได้ห้าสิบเศษนะผมถึงจะได้ตัวละครมาหนึ่งตัวนะผม สำหรับตัวละครกัปตันคิดนะ ส่วนที่สองเนี่ย อ่า เป็น อ่า ตัวอะไรวะ ลืมชื่อนะผม อ่ะ เออ ตัวนี้ก็เก็บห้าสิบ ห้าสิบเศษเหมือนกันนะผม แต่ว่าอันนี้มันจะสุ่มไม่ค่อยออกนะ เอาง่ายก็สุ่มออกยากนั่นเองนะผม คิลเลอร์ อ่า คิลเลอร์ล่างวานุนะผม ก็ถือว่าโกงอยู่นะ ส่วนนี้เนี่ยเป็นตัวนะผม เป็นบัตรนั่นเองนะผม ก็สุ่มไปเลยแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็มีก็สุ่มไปเลย เผื่อตัวละครดีๆออกนะผม อ่า เรียบร้อยครับผม เกลือ เกลือแน่ๆนะครับผม อ่า อันนี้ก็มีสิบใบก็สุ่มไปเลย โอ้โห ได้แต่เศษนะผม อันนี้ไม่มีสักใบสุ่มฟรีแล้วกัน ขอตัวดีหน่อย โอ้ ส่วนนี้สุ่มฟรีนะผม อ่า ก็ประมาณนี้นะผม ส่วนกิจกรรมอะไรต่างๆก็มันจะเป็นภาษาจีนเนาะ เผื่อใครที่ไม่รู้ก็เอามาแปลเอาได้นะ ผมว่าถ้าเล่นจริงๆนะ อ่า อันนี้รับของรางวัลกัน โหมดไปเลยครับ นี่ จนกิจกรรมนะผมที่มาเนาะ อ่า โอ้โห
小小八为各位船长带来了团队。
อ๋อเป็นการโจมตีนะผม เราไม่ดู ข้ามแล้วกัน ขอกลับก่อนทุกคน ก็กิจกรรมค่อนข้างที่จะมีเยอะนะผม อ่า นี่จะเป็น พี วี พี นะ ก็จะได้เป็นกรอบสองอันนี้นะผม ถ้าเราจะทำกิจกรรมนะ อ๋อ โอเค ก็มีภารกิจให้ทำเยอะนะผม สำหรับเกม One Piece Fighting Path ตัวนี้นะผม เผื่อใครเหงาๆไม่อยาก อันนี้ก็ลงแรงก็ได้นะผม เหมือน อาร์ วี เป๊ะเลยนะผม แต่ว่าใช้สกิลเรานะผมในการเล่นเนาะ ก็ใครเล่นใหม่อาจจะสู้ยากหน่อย เพราะว่าค่อนข้างที่ตัวโกงค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ อันนี้เป็นสิทธิซีซั่นนะผมก็ตามนี้เลย ถ้าใครจะเติมก็จัดไปครับผม ส่วนตัวแล้วไม่เติมนะผม อ่า นี่เป็นกิจกรรมของบุ๊กนะ ก็กิจกรรมค่อนข้างที่เยอะนะผม นี่นี่ก็กิจกรรมเหมือนกันนะผม อยู่ถึงวันที่ สามสิบเอ็ดนะผม ก็นานอยู่ นานแล้วเรื่องอยู่นะผม ใกล้ละ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว ใกล้จะหมดอีเวนต์แล้วนะผม อ่า ส่วนตอนนี้ก็ปกติเลยนะผม มันจะเป็น อ่า ที่เราไว้ อ่า เก็บของเนาะ ก็เหมือนเกมวัน วันพีชอื่นๆเลยที่เราเล่นกันนะผม ที่เป็นพวกแนว turn-based นะ แต่ส่วนอันนี้มันจะมีอะไรให้ทำเยอะกว่านะผม ก็ถ้าใครอยากดูอะไรก็เม้นสอบถามไว้แล้วกัน เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะผม อ่า อันนี้ก็เก็บไปก่อนผลไม้ อันนี้เป็นเนื้อนะผม อาจต้องใช้เยอะหน่อย อ๋อ นี่มันอัพต่อได้นะผม อัพเลย นี่ กระเป๋าเรามีอะไรบ้างไม่รู้ รับของรางวัลกันต่อ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะผมที่เป็นภารกิจให้เราทำเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการนี่เลย มันเป็น อ่า คล้ายๆว่าวิดีโอในเรื่องนะผม ส่วนต่อมาอันนี้จะเป็น อ่า พวกตัวละครวันพีชที่เราต้องเจอนะผม เป็น skin แล้วกันนะ เรียก skin นะ ส่วนนี้ก็เป็นการรวมนะผม รวมตี้นั่นเองนะ นี่ เห็นไหมผมยังไม่มีนะผมก็ยังสุ่มไม่ออกนั่นเอง เอาง่ายๆ ก็เป็นวันพีช อ่า กลุ่มลูฟี่นะผม แต่ละภาคแต่ละภาคไปนะผมนี่ อ่า ส่วนต่อมานะผมเป็นเรือนะ เราสะสมเรือนี่นะผมก็ตอนนี้ผมมีเรือธรรมดาแล้วก็มี Going Merry นะผม เรามีเรือของ มิสเตอร์พีนะผม แล้วก็มี Thousand Sunny นะผมก็เรืออย่างอื่นยังไม่เจอเลย อ่า แล้วก็มีตอนนี้มีสัตว์เลี้ยงเป็นของไอ้นี่นะ เจ้าหญิงวีวีนะ ส่วนต่อมานะผม อันนี้นะผมก็เป็นการ์ดนะผมสำหรับตัวละครนั่นเองนะผมก็มันมีให้สุ่มแหละ แต่อาจจะต้องเสียของหน่อยก็ไม่อยากเสียของเท่าไหร่ รอมันแจกฟรีดีกว่า เป็นประมาณว่าของสะสมนะครับผม อ่า ส่วนต่อมานี่เป็นคล้ายๆว่าเป็นตัวละครเนาะที่เราแบบต้องมีอ่ะเก็บในคลังนะผม ตอนนี้ก็มีไม่เยอะนะผม มีนิดเดียว ส่วนต่อมานะผมก็เป็นอ่าภาพถ่ายด่านนะผม ก็ไม่ได้ลงไปเล่นหรอก มันค่อนข้างที่จะเดินหาวุ่นวายนิดหน่อย กว่าจะเดินหาครบนะผม ส่วนต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นที่ตกปลานะผมก็เราตกได้ทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง ไม่เยอะหรอก ออกน้อยเลยแหละสำหรับตัวไอ้บางตัวนะผมที่ผมยังไม่เคยเจอนะผม ก็ประมาณนี้นะ ตรงนี้ที่มีให้ทำนะผม อ่า อันนี้หนวดดำเราเข้ามาไหนๆไม่รู้ สำหรับการเล่นที่เราจะทำภารกิจเราสามารถกดมุมขวาได้เลยเนี่ย มันจะมีภารกิจเรียงขึ้นมาให้นะผมก็เลือกอันแรกไปเลย อ่า อันนี้เป็นเล่นตามเนื้อเรื่องนะผม ก็เนื้อเรื่องตอนนี้ของผมมาถึง ถึงไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวขอดูสักแป๊บ อ๋อ ถึงหมู่เกาะชาบัดดี้นะผมตอนนี้ เนี่ยแค่เรากดตรงนี้นะผมมันก็จะเดินไปทำภารกิจเองนะผมก็ไปเรื่อยนะผม นี่ก็จะเดินไปหาภารกิจจุดต่อไปนะผม อ่า อันนี้ไปหาคุมะนะผม เราสามารถกดข้ามได้นะ อ่า เป็นการต่อสู้นะผม โอ้โห คุมะมานะผม แดดไปหนึ่งที ชก ปั๊บ นี่ลุมคุมะนะผม สามตัวลุมคุมะนะ มา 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 นี่ นี่ โอ้โห โอ้ โอ้ย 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 คุมะอย่างตึง เกียร์สอง มาแล้วจ้า นี่ยิงไป ปั๊ม มัดคนยักษ์ นี่เรียบร้อย อ้าว เป็นตัวเล็กแล้ว ก็ในในการ์ตูนเนี่ยเป็นไงก็ในเกมก็เหมือนเหมือนกันเลยนะ คล้ายๆกันเลย ก็ skill ต่างๆก็เป๊ะ โอ้โอ้โอ้หลบหลบ มา มา มัด คนยักษ์นะผมจังหวะนี้ อืมนะผมเอฟเฟกต์ถือว่าสวยมากเลยนะสำหรับเกมนี้นะ หน้าจอขาวไปแล้วเรียบร้อย เนี่ยครับผมก็เหมือนในเรื่องเป๊ะเลยนะผม เวลาให้ทำภารกิจอะไรต่างๆมาผ่านด่านผ่านอะไรก็เหมือน ในการ์ตูนที่เราดูเป๊ะๆเลยนะผมก็ถือว่าทำได้แบบสุดยอดกดข้ามเลย อย่าแบบนี้นะผมภารกิจเราก็จะเสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกแล้วก็ไปกันต่อ อ่า รอบนี้มาเจอนะผม เจ้าขวานนะผม โจมตีไปเลย อันนี้เราสามารถเลือกตัวละครได้นะผมก็มีให้เลือกหลายตัวนะผม มันมันไม่ใช่ตัวละครที่เรามีนะผมก็ตัวละครที่เรามีก็จะอยู่แถบนี้ทั้งหมดเลยนะผม ส่วนติ๊กที่สองเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบ อ่าเพิ่งมานะผม ส่วนแถบที่สามเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เราสามารถหยิบมาเล่นได้นะผม ก็จะมีเป็นพวกไคโดแล้วแต่ด่านเนาะผมจะเล่นเป็นหนวดหนวดดำนี่แหละละครของผมเองนะ มาดูหนวดดำเรานะผม บอกเลยอย่างโกงนะผม เนื่องจากมีพลังผลปีศาจเนี่ยสองผลนะ มา มาดีกระทืบไปก่อนเลย ปั๊มเรียบร้อยนะผม ผลปีศาจอย่างโกงนะผมมีสองผลนะอ่านี่พอเราทำผ่านด่านนะผมก็จะได้ เสร็จภารกิจไปสามอันนะผมก็มีแบบเลือดไม่ลดนะผมแล้วก็มีคอมโบต่อเนื่องนะผมประมาณนี้นะ กดรับไปเลยครับนี่ นะแล้วก็ไปกันต่อ เอามาเจอคิสรุแล้วนะผมเหมือนในการ์ตูนเป๊ะ อ่าคิสรุไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้ตัวไหนนะ อ๋อได้ใช้ใช้โซโลนะผม
おお、到着しましたんで。
หลบก่อนนะผม ปาดไปดีที่ หลบแดดฟันฟันจังหวะนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย พายุหมุน อุ้ยคิสรุโหดโหดเหมือนในการ์ตูนเลย นี่นี่มาดิมาดิ ฟันเร็วขึ้นนะผมปั๊บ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  มามามา โอ้ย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  มาดิมาดิมาดิคิสรุก็คิสรุเหรอวะ อุ้ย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  มาดิมาดิ ตัวไม่แตกสักทีวะเนี่ย ในส่วนนี้เราสามารถกดไอ้นี่ได้นะผมนี่ มันจะทำการโจมตีนะผม หาคิสรุเองนะแบบเราไม่ต้องกดนะผมอ่านี่ แต่ถ้าเราอยากเล่นแบบกดเองก็กดนี้ออกนะผมก็โจมตีเองดีกว่า โอ้ยคิสรุมาดิมาดิ หลบแดดโอ้โห โอ้โห แดดไปหนึ่งทีปั๊บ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  อันตีไปเลยแล้วกัน โอ้ไม่เข้าด้วย โอ้ยตึงจังวะคิสรุเลย ตัวมันไม่แตกเลยนะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห โกงจัดเลย แดดไป เรียบร้อยแพ้คิสรุ เหมือนในการ์ตูนเป๊ะ เพราะว่าฉากนี้เราต้องแพ้ ครับผมแล้วก็ไปภารกิจกันต่อนะผมนี่ ก็จะเดินไปนะผมก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะใช้ตัวไหนในการยืนนะผมผมใช้หนวดดำนะ มันก็จะเป็นรูปหนวดดำวิ่งนั่นเองนะผมแต่ว่าภารกิจเนี่ยก็จะเป็นพวกลูฟี่พวกโซโลตามการ์ตูนเลยนะผม มีแค่บางด่านเนาะที่สามารถใช้ตัวละครตัวอื่นได้นะผม
待て。
生きてお前旅行する。
อ่าคุมะร่างจริงนะผมเจอกับ ร่างโคลนนะผม
邪魔をする。
เหมือนจะมาช่วยนะผมช่วยกลุ่มลูฟี่นะ เราก็โจมตีกันต่อเลย มาได้เป็นลูฟี่นะผม เจอคูมะนะผมปั๊บปั๊บปั๊บ ตี ผมไม่เข้าเลยเอ้ยเอ้ย
守りします。この命変えても。
เอ้ยไม่นะ เกียร์สองเรียบร้อยบุกเราหายไปแล้ว ไอ้ไม่ อุซบคุงหนีไป เอ้ยไม่เข้าเลยเรียบร้อยเป็นตัวเล็ก
さらば。
ไม่นะอุซบอุซบหายไปแล้ว ซันจิหนีไป เรียบร้อยซันจิก็หายนะผม โอ้หายหมดเลย ไม่นะ แฟรงกี้ เอ้ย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  เกียร์สองมาแล้วปั๊บปั๊บแฟรงกี้จงหนีไปเรียบร้อยบินนะผมแฟรงกี้เรา เหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลย อ้ายนามิ นามิ
邪魔をするな。
เฮือนามิก็ไม่รอดนะผม หายไปอีกแล้ว เหลือใครวะเนี่ยอ๋อเหลือช็อปเปอร์นะผม ตอนนี้หยุดมันไม่ได้นะผมจังหวะนี้ เหมือนว่ามันไป ตามในการ์ตูนเป๊ะๆแล้วเรามาดูช็อปเปอร์เราหายดีกว่าเรียบร้อยช็อปเปอร์ก็หาย
アッドホー。
เออลูฟี่สู้ตายมามา มาดีมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย คุมานไปไหนมาเนี่ย เดี๋ยวโรบินนะผมจังหวะนี้ โรบินหนีไป เรามาดูโรบินปินบินไปที่เรียบร้อยหมดที่ กดข้ามเลย โอเคนะผมก็เรามาสู่ หมู่เกาะนะผมนี่เราถึงหมู่เกาะไอ้นี่แล้วนะผมที่เราถูกคุมะส่งมานะ นี่ต้องกดนี่เลยครับผม อ่า ไปกันต่อ อ่าคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้เลย อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โถงเปลี่ยนใหม่แล้วผมก็ เราจบเรื่องของภาคเกาะชาบอนดี้นะผมก็ตอนนี้มาทูเกาะ ของ โบอาแฮงค็อกแล้วนะผมก็โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกต่างหากเนาะ ในการเล่นเนื้อเรื่องของ เกาะสตรีนั่นเองนะผมโอเคครับก็ถ้าใครอยากรู้อยากสอบถามอะไรก็เมนไว้ใต้คลิปแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันเกาะสตรีนะจ๊ะ